โกลดี้เป็นแมวสามสี มีความสุขในเรื่องของการกินขนม เดินเล่น แล้วก็นอนหลับ สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้จะพาไปดูว่าโกลดี้นอนที่ไหนบ้างนะคะ ชอบนอนตรงเก้าอี้ที่เอาไว้นั่งทำงานค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งเพื่อที่จะให้เขาย้ายไปนั่งที่นั่นได้
Wow.
หลับสบายจริงๆ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินของโกลดี้อีกที่หนึ่ง จากตู้อีกฝั่งทางซ้ายไปตู้อีกฝั่งทางขวา จะได้ไม่ต้องเรียกให้เรามาอุ้มขึ้นไปบนหลังตู้นะคะ เขาก็จะมีแท่นกระโดดขึ้นไปเองได้ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ โกลดี้ดูมีความสุข นอนหลับสบายๆ นอนตรงไหนก็ได้ในบ้าน ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ